คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ความรักความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้เอาเป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ เขาอยาก เขาไม่อยากนอนคนเดียว เขาอยากจะมีคุณอยู่ข้างกายอะค่ะ ในทุกค่ำคืนนะคะ หรืออีกนัยหนึ่ง เขาอาจจะเคยหลับไหลในความสัมพันธ์มาเนิ่นนานขี้เกียจเขารู้สึกว่าตอนนี้เขาต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างแล้วไหมอะนะคะ เออ ประมาณนี้ Your kiss is the sweetest thing that I now madly long for. เขาบอกว่ารอยที่แสนหวานของคุณน่ะเขาอยากได้แทบคลั่งแทบบ้ารู้ตัวปะคุณดูดูสวยมากนะ ดูดีมากๆเลยในสายตาเขาอะค่ะนะคะ อาจจะดูสวยดูหล่อแล้วก็สะกดสายตาเขา แล้วเขาก็รู้สึกว่าการที่ได้มีคุณในชีวิตน่ะโชคดีขนาดไหน คุณเป็นสิ่งล้ำค่าขนาดไหน บางคนเพิ่งมารู้ว่าคุณคือสิ่งล้ำค่าเมื่อสายไปด้วย ตอนนี้คุณอาจจะโฟกัสในเรื่องราวของตัวเองค่อนข้างมากนะคะจนบางทีเขาไม่แน่ใจว่าคุณยังเห็นค่าเขาอยู่หรือเปล่า ก่อนหน้านี้ใครบางคนอาจจะโฟกัสเรื่องของการงานการเงินของตัวเองจนลืมคุณไปละ คุณก็คุณเองก็เลยแบบอาจจะถอยมาจัดการชีวิตของตัวเองด้วยเหมือนกันสำหรับบางเคสบางกรณี ซึ่งพอคุณมาจัดการชีวิตตัวเองแบบอยู่สวยๆเลยค่ะเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย นี่ฉันกำลังจะเสียสิ่งที่มีค่าไปป่ะเนี่ยนะคะ หรือฉันโชคดีมากเลยนะที่ได้มาเจอคนเนี้ย ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ยังไม่ถึงขนาดแตกร้าวเนาะ I can't accept the truth that I'm a troublemaker. จริงๆ ทุกครั้งที่ความสัมพันธ์มันสะดุดนะคะ มันก็ไม่ใช่รู้นะว่าส่วนหนึ่งมาจากเขา แต่เขาไม่สามารถยอมรับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันมาจากเขาอะค่ะ เหมือนแบบตอกย้ำว่าตัวเองเป็นคนไม่ได้เรื่องเนี่ย ไม่ไม่ชอบเผชิญหน้ากับด้านนั้น ช่วงนี้คุณดูสงบ ดูเย็นนะคะ จนบางทีเขาเดาใจไม่ถูก ในความเยือกเย็นของคุณน่ะนะคะ แบบว่า เอ๊ะ คุณ คุณยังรู้สึกกับเขาเหมือนเดิมหรือเปล่า ทำไมคุณดูเยือกเย็นแบบแปลกๆ บางทีคุณก็ไม่ได้อะไรมากหรอก คุณแค่แบบว่าอยู่ในที่ของตัวเอง วางจิตวางใจให้แบบว่า เย็นสบายใจไม่ได้รุ่มร้อนไปกับการตามเขาแล้วนะคะ แต่เขารู้สึกว่าคุณแบบสงบเยือกเย็นแบบแปลกๆ ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกว่าบางคนนะคะ เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันแบบอยู่กับใครก็ไม่แบบสบายใจนะคะ หรือได้รับพลังงานดีๆเหมือนอยู่กับคุณเนาะ ในคำว่าสงบเยือกเย็นนั้น บางคนก็กลัวว่าคุณจะเดินออกจากเขาไปนะ Wait for me รอฉันก่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ หรือไม่งั้นก็ยังอยู่กันดีๆอยู่นั่นแหละนะคะ แต่บางทีเขากลัวว่าคุณอาจจะคิดว่าเขาไม่ทำอะไรเขาอึดอัดยืดยาดชักช้าอะไรเงี้ย จนคุณแบบอาจจะไม่ได้อยากจะรอเขาแล้วอะไรเงี้ยไม่อยากจะเดินไปพร้อมกับเขาแล้วหรือเปล่า อืม อยากจะอยู่กับคุณนะสนุกเขาหรืออีกในหนึ่งก็คือคิดถึงเรื่องราวดีๆที่เคยมีด้วยกัน ยิ้มด้วยกัน หัวเราะด้วยกัน มีความสุขด้วยกัน นะคะ แล้วอยากจะกลับมาได้บรรยากาศหรือ ไม่ต้องอยากกลับก็ได้ยังอยู่ในชีวิตไม่ก็คืออยากจะมีโมเมนต์แบบนี้กับคุณนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าห่างกันไปแบบจริงๆเลยอ่ะแบบไม่ได้คุยกันเลยเขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณดูแบบร่าเริงเกินไปนะ มีเรื่องอะไรดีๆในชีวิตเหรอ ไม่บอกกันบ้าง หรือ ทำไมมีมีเรื่องราวดีๆในชีวิตเนี่ยจนลืมฉันไปแล้วหรือเปล่า ดูมีความสุขดูสนุกกับชีวิตจังเลยอะนะคะเอาสนุกกับชีวิตก็ไม่ได้หรอ I keep looking your pictures ก็บอกว่าเขาดูรูปของคุณบ่อยมากนะคะ อาจจะผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ เนาะหรือรูปที่เซฟไว้ก็ได้นะคะ ก็ไม่รู้ช่องทางไหน นะ